เมื่อกี้ครูเปิดเพลงได้ยินไหมครับเนี่ย
ได้ยินโอ้โหผมจะแตกหมดแล้ว
ได้ยิน
ยินด้วยเหรอ นึกว่าฟังคนเดียว
ผมจะแตก ผมจะแตกอยู่แล้วผมใส่
เอาละ sorry อ้าวโอเคครับมาเลยครับนักเรียน
ด้วย
เรื่องราวของอิทธิพลของอารยธรรมอินเดียที่ที่แล้วเนี่ยก็พูดถึงอิทธิพลและอารยธรรมนะครับคราวนี้อินเดียกับจีนนะครับรอบที่แล้วก็อินเดียกับจีนแต่คราวนี้เดี๋ยวจะแยกให้เห็นอย่างชัดเจนนะครับว่าอารยธรรมของอินเดียและจีนเนี่ยมีความคล้ายคลึงกันแล้วก็ชีวิตวิถีชีวิตของคนไทยเนี่ยนำวัฒนธรรมนี้เนี่ยมาใช้ในชีวิตประจำวันในเรื่องอะไรด้านอะไรบ้างนะครับเริ่มต้นที่อารยธรรมของอินเดียก่อนนะครับ
อินเดียกับจีน
ถ้าพูดถึงอินเดียเนี่ย นะครับความสำคัญในเรื่องของศาสนานะครับมากกว่า 2,500 ปีนะแล้วก็อินเดียเนี่ยมีความผูกพันมีวัฒนธรรมคล้ายกับคนไทยเลยคนอินเดียก็กินหมากนะครับ คนไทยในสมัยก่อนเนี่ยกินหมากนะคนอินเดียสมัยนี้ก็เขาก็ยังกินหมากกันอยู่นะครับแต่ในขณะเดียวกันคนกินหมากในไทยเนี่ยมันลดลงนะครับ นะเพราะว่า วิถีชีวิตความเป็นอยู่ครับวัฒนธรรมที่ผสมผสานกันนะครับกับอารยธรรมของตะวันตกนะครับ นะ ด้านแรกครับในเรื่องของอักษรศาสตร์นะครับภาษาไทยของคนไทยเราเนี่ยได้รับอิทธิพลมาจากขอมนะครับภาษาขอมเนี่ยได้รับอิทธิพลมาจากภาษาอินเดียซึ่งโดยเฉพาะภาษาบาลีสันสกฤตนะครับผ่านทางพระพุทธศาสนานะครับคัมภีร์ส่วนใหญ่นะก็มาจากภาษาบาลีสันสกฤตนะครับแล้วคัมภีร์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพระไตรปิฎกนะครับ บทสวดต่างๆที่เราสวดเนี่ยนะโมตัสสะภะคะวะโตอะไรเนี่ยนะครับ นะแม้กระทั่งบทสวดอาราธนาศีลอาราธนาธรรมเนี่ยนะครับก็เป็นภาษาบาลีล้วนแต่เป็นภาษาบาลีทั้งนั้น นะครับ นี่ นะแล้วก็อิทธิพลจากเรื่องราวของรามเกียรติ์นะครับเรื่องราวรามเกียรติ์เนี่ยก็ถือว่าเป็น เรื่องราวที่คนไทยเนี่ยก็นำมาเขียนเป็นหนังสือนะครับแต่ต้นกำเนิดเขาอยู่อินเดียนั่นเองครับทีนี้เนี่ยนักเรียนครับ ด้านอักษรศาสตร์เนี่ยภาษาไทยจริงๆแล้วเนี่ยเราเริ่มต้นในพ.ศ. ปี 1826 ก็คือปีที่พ่อขุนรามคำแหงเนี่ยได้สั่งให้ น่าจะสั่งให้กับคนอื่นนะ ทำการสลักนะครับศิลาจารึกนะครับโดยเป็นภาษาบาลีกับขอม นะครับ ในสมัยของพ่อขุนรามเนี่ย เขาเขียนภาษาบาลีกับขอมเนี่ยที่แกะสลักลงบนศิลาจารึกเนี่ยนะครับโดยสระและพยัญชนะเนี่ยจะอยู่คนละบรรทัดกันนะครับ นี่คืออิทธิพลเริ่มต้นแล้วก็เป็นที่มาของ ภาษาไทยหลังจากนั้นในสมัยของสมเด็จพระมหาธรรมราชาที่หนึ่งเนี่ยครับในสมัยสุโขทัยเนี่ยปรากฏว่าตัวอักษรเนี่ยไม่ได้เขียนคนละบรรทัดกันนะครับปรากฏว่าตัวอักษรเนี่ยบนศิลาจารึกเขียนบรรทัดเดียวกัน ทำให้แสดงถึงวิวัฒนาการของตัวอักษรหรือภาษาไทยเนี่ยนะครับเกิดขึ้นเริ่มต้นตั้งแต่ในสมัยสุโขทัยนั่นเองครับ ดังนั้นภาษาบาลีกับสันสกฤตเนี่ยบนศิลาจารึกเนี่ยจะมีสองภาษานี้เนี่ยปะปนกันอยู่นะครับ <coughs> รามเกียรติ์หรือว่าเรื่องรามายณะนั่นเองนะครับ ต่อไปครับ ด้านกฎหมายครับในเอเชียตะวันออกเนี่ยนะครับก็จะมีเรื่องราวของกฎหมายนะ เรื่องราวของกฎหมายนะครับโดยเฉพาะกฎหมาย ที่ได้รับมาจากประเทศอินเดียนะครับกฎหมายที่เราใช้ส่วนใหญ่เนี่ยเป็นกฎหมายที่มาจากเริ่มต้นมาจากอินเดียนะครับเรียกว่าคัมภีร์พระธรรมศาสตร์คัมภีร์พระธรรมศาสตร์นะครับ
ธรรมะ
พระธรรมศาสตร์นะครับคัมภีร์พระธรรมศาสตร์เนี่ยเป็นคัมภีร์ที่เป็นหลักกฎหมายของไทย นะครับจนถึงในสมัยรัชกาลที่5นะครับนี่คัมภีร์พระธรรมศาสตร์ นะครับดังนั้นต้นกำเนิดของกฎหมายไทยเนี่ยก็มาจากของอิทธิพลของอะไรครับของอินเดียนั่นเองครับ นะคัมภีร์พระธรรมศาสตร์ถือว่าเป็นกฎหมายฉบับแรกนะครับ นะของไทยเรานั่นเองเป็นต้นแบบที่สำคัญนะครับเนี่ยนั่นเองไหมมันเหมือนใบลานใช่ไหมครับนี่เขียนบนลงใบลาน <coughs> ด้านต่อไปครับด้านศาสนาครับแต่ดั้งเดิมเนี่ยเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับนับถือภูตผีปีศาจนะปรากฏว่าคนที่นับถือภูตผีปีศาจเนี่ยนะครับโดยเฉพาะอินเดียนะครับเพื่อนครูบอลอยู่ที่เคยไปเรียนที่ อินเดียใต้อินเดียเหนือนะครับอินเดียเหนืออินเดียกลางอินเดียใต้มีความแตกต่างกันเชียงนายอยู่อินเดียกลางนะครับ อินเดียเหนือเนี่ย ส่วนใหญ่นะครับจะไม่ทานเนื้อสัตว์นะครับคนส่วนใหญ่จะทานแต่ผักนะครับอินเดียเหนือเนี่ยจะไม่มีการฆ่าสัตว์ โดยเฉพาะ พวก เนื้อสัตว์ต่างๆอย่างเช่นวัวนะครับวัวเนี่ยเขาถือว่า เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างหนึ่งเลยนะครับของคนอินเดีย นะครับเพราะว่าเป็นพาหนะที่สำคัญของพระศิวะนั่นเองเพราะเขานับถือศาสนาพราหมณ์ฮินดูคนอินเดีย90%นับถือศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะครับจะไม่ค่อยนับถือศาสนาพุทธนะดังนั้นอินเดียเหนือเนี่ยส่วนใหญ่จะ ทานอาหารมังสวิรัตินะครับ อาหารเจนะครับ ก็คือไม่มีเนื้อสัตว์ นะครับอย่าถ้าใครได้ไปอินเดียก็อย่าไปทานนะครับ เนื้อสัตว์เพราะว่าเนื้อสัตว์ส่วนใหญ่จะเป็นเนื้อสัตว์ที่ค้างปีครับ เก็บไว้ในตู้เย็นแบบเป็นปีๆอ่ะเพราะไม่ค่อยมีคนกินนะครับ แต่ถ้าเป็นเชียงรายก็เป็นอินเดียตอนกลางนะครับ ก็จะ นิยมบริโภคเนื้อสัตว์ นะครับ แล้วก็แต่ละภาคของอินเดียเนี่ยนะครับ ก็จะมีความเชื่อที่คล้ายคลึงกันในเรื่องของศาสนาพราหมณ์ฮินดูนั่นเองนะครับ <coughs> ดังนั้นนะครับ เราจะได้เห็นจากโบราณสถานแล้วก็โบราณวัตถุ นะครับ ที่เราได้เห็นกันนะ โดยเฉพาะ ศาสนาถ้าเป็นศาสนาพราหมณ์ฮินดูเนี่ยอย่างของเราอ่ะถ้าเป็นพราหมณ์ส่วนใหญ่พวกเราจะเห็นพวก เทวสถานพวกเทวสถานต่างๆนะครับ ที่เป็นของพราหมณ์ฮินดู นะอันนี้เนี่ยนะครับ อันนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็น สิ่งสำคัญนะครับของอินโดนีเซียเรียกว่าบุโรพุทโธครับบุโรพุทโธเนี่ยนะครับถูกสร้างตามความเชื่อนะครับของศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะครับ อยู่ที่ประเทศอินโดนีเซียนะถ้าเป็นของไทยเรา ส่วนใหญ่อย่างวัดอย่างที่ไหนครับวัดสมานครับวัดสมานมีอะไรครับนักเรียน พราหมณ์ฮินดูนับถือพราหมณ์ฮินดู วัดสมานเรามีอะไรนะพระพิฆเนศใช่ไหมครับ ใช่ไหมพระพิฆเนศเสวยสุขนะเถิบจากวัดสมานใกล้ๆกับวัดสามล่มก็จะมีพระพิฆเนศองค์ยืนองค์ใหญ่นะครับ อันนี้ก็ในเรื่องของเกี่ยวกับ โบราณสถานแล้วก็โบราณวัตถุนะครับ ที่เราได้เห็นกันนะ ด้านการปกครองครับ เอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยได้รับรูปแบบการปกครองนะครับ มาจากอินเดียเหมือนกันนะครับ เขาเปรียบว่า พระมหากษัตริย์เนี่ยเปรียบเสมือนเทพเจ้าครับ เปรียบเสมือนว่าพระมหากษัตริย์ทุกพระองค์เนี่ยเปรียบเสมือนเป็นเทพเจ้า หมายถึงว่าเป็นเทพเจ้าเนี่ยที่มาจุติมาเกิดเป็นมนุษย์ เพื่อมาปกปักรักษาปกป้องคุ้มครองให้ประชาชนนะครับ ได้ รอดพ้นได้ปลอดภัยได้มีความสุข นะครับ ได้อยู่ดีกินดีนะครับ ดังนั้นด้านการปกครองเนี่ย ของไทยเราเนี่ยก็จะเหมือนดั่งเช่นเดียวกับของอินเดียครับ นี่เห็นไหมอันนี้ใครครับเนี่ย ในหลวงรัชกาลที่อะไรอันนี้ ในหลวงรัชกาลที่9นะครับในหลวงรัชกาลที่9นะ เปรียบเสมือนสมมติเทพนะครับ เทพมาเกิด <coughs> อันนี้เป็นพิธีบรมราชาภิเษกนะครับ บรมราชาภิเษกก็หมายถึงว่าเป็นพิธีที่ เป็นการแต่งตั้งนะครับ แต่งตั้งนะครับ ในส่วนใหญ่จะเกิดขึ้นใน ยุคสมัยที่มีการครองราชย์นะครับ ขึ้นครองราชย์ใหม่อย่างเช่นสวรรคตรัชกาลที่9สวรรคตรัชกาลที่10ก็ขึ้นครองราชย์ก็จะมีพิธีบรมราชาภิเษกนะครับ เกิดขึ้น ด้านศิลปะ วัด วิทยาการนะครับการรับพระพุทธศาสนามาจากอินเดียทำให้เกิดสถาปัตยกรรมและประติมากรรมศิลปกรรมด้านต่างๆนะครับผ่านทางโบราณสถานแล้วก็โบราณวัตถุครับอันนี้เขาเรียกว่าเจดีย์นะครับ อันนี้ก็เรียกว่าเจดีย์แต่ว่าเรียกว่าเจดีย์ทรงดอกบัวตูมนะครับอันนี้ครับในตรงเนี้ยมันเหมือนดอกบัวครับเนี่ยเห็นไหมดูรูปภาพ เนี่ยครับเขาเรียกว่าเจดีย์ทรงดอกบัวตูม นะครับซึ่งมันเกิดขึ้นเป็นศิลปะในสมัยสุโขทัยนะครับ แต่ถ้าเจดีย์ที่ดัง ในสมัยอยุธยาเรียกว่าเจดีย์ย่อมุมไม้12ครับเดี๋ยวไว้ข้างหน้าจะเอารูปให้ดูนะครับย่อมุมไม้12อันนี้เป็น คนละยุคสมัยกันนั้นแต่ละยุคแต่ละสมัยเนี่ยเจดีย์ก็จะมีการสร้างแตกต่างกันนะครับแล้วแต่ว่าวัฒนธรรมหรือว่า
บอลครับ
ครับผม
ครูบอลเช็คชื่อหรือยังครับ
เดี๋ยวเช็คชื่อตามงานนี่ไงครับคนที่เรียนสดก็คือเช็คชื่อตามงาน ได้เลยนะครับส่วนป
อ๋อ
5/3 ครูมาไม่ทันเนาะเพิ่งกลับมาเมื่อกี้เนี่ย นะครับรีบมาเตรียม <laughs> รีบมาเตรียมสอนเลยประชุมเพิ่งเสร็จ นะ
โอเคครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เช็คนะครับไม่เป็นไรนะครับวันนี้ไม่ทันก็พรุ่งนี้ทันเช็คพรุ่งนี้ทันนะครับ
ขอบคุณ
5/3 นะ <coughs> ต่อเลยนะครับครูต่อเลยนะครับต่อเลยนะครับหมายต่อ
ขอบคุณครับ
เมื่อกี้พูดถึงเจดีแล้วเจดีนะครับนักเรียนสังเกตนะว่าด้านบนของเจดีจะเหมือนระฆังครับนักเรียนเคยเห็นระฆังไหมเวลาที่เขาตีพระที่เขาตีอ่ะตีตอนฉันเพลนะครับ พอตีเสร็จแล้วก็จะ ได้ยิน จะอะไรนะเป็นระฆังใหญ่ๆที่ตีเพื่อให้รู้ว่า เป็นเวลา 11 โมงนะครับ นะพระก็จะทำการฉันเพลนะครับอันนั้นเนี่ยเขาเรียกว่าเจดีย์ทรงระฆังนะเดี๋ยวต้องเอามาให้ดูไว้ข้างหน้านะครับ ด้านวิถีชีวิตครับอิทธิพลของอินเดียเนี่ยได้ถ่ายทอดมายังวิถีชีวิตของคนเช่นการไหว้นะครับเช่นการไหว้เช่นการประกอบอาหารนะครับโดยใช้เครื่องเทศการแต่งกายเช่นการนุ่งโจงกระเบนนะครับอันนี้อะไรครับนักเรียน อันนี้อาหารอะไร ใครตอบได้บ้าง
มันสมันครับ
มัสมั่นครับ นักเรียนว่ามัสมั่นเป็นของคนไทยหรือเป็นของอินเดียครับ
อินเดีย
อินเดียค่ะ
ฮะ
อินเดีย
เพราะว่า
อินเดีย
อินเดียค่ะ เครื่องเทศ
ถูกต้องเพราะว่ามันเป็นเครื่องเทศนะครับนะการใช้เครื่องเทศมัสมั่นนะครับมัสมั่นต้องใส่อะไรด้วยนะนักเรียนเนี่ย
มีเครื่องเทศ
ปกติเรากินจะต้องมีไก่ใช่ไหมมีถั่วใช่ไหมลูกถั่วเห็นไหมถั่วลิสงแล้วก็มัน ใช่ไหมลูก มันสำปะหลังอ่ะใช่ไหมครับเอ้ยมันเอ้ยเรียกมันอะไรนะ ใช่ดิแล้วก็ไม่ใช่มันสำปะหลัง มันเป็นเนื้อมันอ่ะ นะครับมันธรรมดา นะครับนั่นแหละใส่ปนลงไปด้วยแล้วก็แกงก็จะเน้นในเรื่องของพริกแกงนะครับกะทินะเนี่ยอาหารของอินเดียนะครับ และสังเกตคนอินเดียนะกินอะไรก็แล้วแต่จะมีการหั่นหัวหอมลงไปด้วยนะครับในอาหารทุกอย่างเลยนะถ้าเป็นของคนอินเดียจริงๆอ่ะนะครับแล้วก็ พวกเครื่องเทศเหล่านี้เนี่ยก็จะส่งผลต่อกลิ่นตัวด้วยนะคนอินเดียกลิ่นตัวค่อนข้างจะรุนแรงนะครับนะกลิ่นตัวเหม็นนะครับเพราะว่ากินเครื่องเทศเยอะมันจะขับออกตาม รูขุมขนผิวหนังนะครับ อิทธิพลของจีนบ้างครับนักเรียน เมื่อกี้ครูพูดถึงอินเดียไปแล้วนะครับ อินเดียไปแล้วนะคราวนี้เป็นเรื่องของอิทธิพลของจีนบ้างเรามาดูซิว่าอารยธรรมของจีนเนี่ยนะครับที่พวกเราเนี่ยบางคนอาจจะยังไม่รู้เลยว่าอันเนี้ยการกระทำอันนี้เป็นของคนจีนอันเนี้ยเป็นการเป็นขนมของคนอินเดียอันนี้เป็นการแต่งกายของจีนอะไรเงี้ยครับแต่ว่าคนไทยใส่บ่อยๆ นะ เริ่มต้นที่อักษรนะครับตัวอักษรนะครับอารยธรรมจีนนะครับเข้ามาเผย แพร่นะครับหลายนะครับในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เช่นผ่านวรรณกรรมจีนนักเรียนเคยดูหนังเรื่องสามก๊กไหมครับ
เคยค่ะ
สามก๊ก
เคยครับ
สามก๊ก เกี่ยวกับอะไรครับ
ใช้
สามก๊กครับ ก็จะเป็นเรื่องของแผนเกี่ยวกับการรบใช่ไหมครับ ที่เขาชอบมีคำพังเพยว่ารบ10ครั้งชนะ10ครั้งแสดงว่าสามก๊กเนี่ยก็คือเป็นคนที่มีการคิดแผน นะครับเหนือกว่าความคาดหมายของคู่ต่อสู้อะไรเงี้ยครับ ส่วนไซอิ๋วเคยดูไหมครับซุนหงอคงนะครับซุนหงอคงนะครับ
เคยค่ะ
เป็นลิงที่มีอิทธิฤทธิ์ไหมครับ มีอิทธิฤทธิ์จะมีอาวุธคู่กายคืออะไรครับ ไซอิ๋ว
ตะบอง กระบอก
เขาจะมีกระบองนะครับ จะมีกระบองนะเป็นของคู่กายนะครับซึ่งมีการนำภาษาจีนมาใช้ผสมผสานกับภาษาอื่นๆ นะครับ จะบอกให้ว่าคนที่ภาษาที่สองที่เราควร ภาษาที่สามดีกว่าครับที่เราควรจะต้องรู้ก็คือภาษาจีนนะครับ เพราะว่าคนที่ได้ภาษาจีนด้วยเนี่ยจะได้เปรียบมากเวลาที่ไปสมัครงานคุณสามารถพูดได้กี่ภาษาพอบอกว่า2ภาษาถ้าพูดได้ไทยกับอังกฤษก็โอเคแล้วแต่ถ้าเพิ่มมาอีกภาษาหนึ่งเป็นภาษาจีนนะครับก็ เขาเรียกว่า perfect เลยล่ะนะเวลาสมัครงานเวลาจะติดต่อซื้อขายกับคนจีนนะครับโดยเฉพาะคนจีนเขามีสินค้าเยอะแยะมากมายเลยนะครับให้เราได้ช็อปให้เราได้ซื้อในราคาที่ถูก นะครับ ครูบอลก็ไม่รู้หรอกครับภาษาจีนนะพูดได้你好你好老师นะครับ สวัสดีครับคุณครูแค่นี้ <laughs> ครูบอลได้พูดได้แค่นี้ครับ你好你好แปลว่าสวัสดีนะครับ 老师แปลว่าคุณครู นะครับ ต่อไปครับต่อไป ด้านการค้าขายครับด้านการค้าขายชาวจีนเนี่ยมีความสามารถทางด้านการค้าขายนะครับมีความสามารถทางด้านการค้าขายแล้วก็การเดินเรือนะครับทำให้ประเทศหลายประเทศเนี่ยพยายามนะครับตามระเบียบของคนจีนให้ได้เพราะชาวจีนเนี่ยจะดูแลการค้าในราชสำนักของไทยนะครับอันนี้เขาเรียกว่าอะไรครับนักเรียน
คิดแล้ว
อันนี้เรียกว่าอะไรครับนักเรียน ลูกอะไรครับ
คิด
ลูกคิดครับ
ลูกอม
ลูกคิด
<laughs> ลูกอะไรนะ
ลูกคิด
ลูกคิดครับใครคิดเป็นบ้างเนี่ย ในเนี้ยมีไหม ครูบอลคิดไม่เป็นหรอกนะ ครูบอลคิดไม่เป็นครับ เวลาครูบอลไปซื้อยาร้านจีนเนาะร้านคนจีนที่เขาขายยาเขาจะใช้ลูกคิดคิดเงินนะครับ นะอันเนี้ยอยู่ในพวกตามโรงเรียนจินตคณิตเขาก็เอามาใช้สอนกันนะครับ นะแต่เอาจริงๆถ้าในชีวิตประจำวัน คนเราของพวกเราก็คือโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนเครื่องเดียวก็คิดได้แล้วครับ เลขอ่ะ ถูกไหมครับ นะนี่คือการนำลูกคิดมาใช้ในการคำนวณนั่นเองอันนี้ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของชาวจีนนะครับเวลาที่เขาค้าขายประเทศจีนถือว่าเป็นประเทศอันดับหนึ่งของโลกนะในเรื่องของการค้าขายนะครับ ประชากรก็มีเป็นพันล้านคนนะคนไทยเรามีประชากร70ล้านเองครับ80ล้าน จีนเป็นพันล้านนะครับประมาณ 1,200 1,300 ล้าน 300ล้านคนนะครับ มากกว่าประเทศไทยหลายเท่า นะครับดังนั้นความต้องการสินค้าต่างๆของจีนจึงมีมากจีนก็เลยเป็นผู้ผลิตสินค้าด้วยทำให้เขาเนี่ย สามารถต่อรองกับนานาประเทศได้ง่ายครับ นะ หยวนหนึ่งกี่บาทครับนักเรียน เงินของคนจีน1หยวนกี่บาท เมื่อกี้ครูลืมถามรูปีเนาะเมื่อกี้อินเดีย1รูปีเท่ากับกี่บาทครับ อย่าตอบว่า1รูปีเท่ากับ2รูปูนะครับ <laughs> 1รูปี ก็ยังไม่ถึง1บาทไทยนะครับ เราซื้อแอปเปิลอินเดียเนี่ยเรามีสมมุติว่าเรามีเงิน1บาทเนี่ยนะครับก็ สมมติว่าแอปเปิลลูกละ5รูปี แอปเปิลลูกละ5รูปีเนี่ยนะครับ ก็ใช้เงินประมาณ3บาท นะครับ3บาทไทยนะเงินไทยแข็งค่ากว่าอินเดียครับ แต่เงินไทย ค่าเงินไทยน้อยกว่าจีนนะครับ1หยวนของจีนเท่ากับ5บาทไทยครับ1 หยวนจีนเท่ากับ5บาทไทยครับผมดังนั้นถ้าครูบอลประกอบธุรกิจที่จีนมีเงิน1ล้านหยวนเอามาแลกเงินไทยได้เท่าไหร่ครับ
5 บาท
5 ล้านบาทครับ
5ล้านบาทครับ
5 ล้านบาท
5ล้านบาทเห็นไหมครับ นี่ไง <coughs> ด้านศาสนาครับนักเรียน รับศาสนาจีนเนี่ยก็มีศาสนาพุทธเหมือนกันครับแต่ว่าเป็นพุทธนิกายมหายานนะครับศาสนาพุทธนิกายมหายานนะครับโดยผ่านมาจากพ่อค้าแม่ค้าที่เขามาตั้งถิ่นฐานนะครับเรารับวัฒนธรรมจีนด้วยแล้วก็ให้คนจีนเนี่ยอพยพเข้ามาในถิ่นฐานของไทยเราตั้งแต่สมัยสุโขทัยสมัยอยุธยานะครับยิ่งในสมัยอยุธยาเนี่ยมีการค้าขายเจริญรุ่งเรืองมากกับประเทศจีนให้เข้ามาตั้งหมู่บ้านชาวจีนได้เข้ามาตั้งหมู่บ้านชาวอินเดียเข้ามาตั้งหมู่บ้านชาวญี่ปุ่นนะครับนี่เกิดขึ้นนะอันนี้อะไรครับนักเรียน ประเพณีครับก็คือการกินอะไรการกินเจครับการกินเจคือกินอะไรลูก
กินผัก กินแต่ผัก
กินผัก
กินแต่ผักผลไม้ใช่ไหมครับไม่ทานอะไรครับ ไม่ทานอะไรครับ
ไม่ทานเนื้อสัตว์
เนื้อสัตว์ค่ะ
ไม่ทานเนื้อสัตว์นะครับไม่ทานเนื้อสัตว์ ต่อไปครับด้านศิลปะวิทยาการนะครับจีนได้เผยแผ่ มีอิทธิพลกับประเทศต่างๆนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของด้านศิลปกรรมครับนี่ถ้วยชามโบราณต่างๆเนี่ยครับส่วนใหญ่เป็นของประเทศจีนนะครับ เป็นของเก่าหายากนะของจีนจะมีราคาสูงมากนะครับเพราะว่า อย่างประเทศไทยเราอ่ะ เป็นพระมหากษัตริย์แต่ละราชการแต่ของจีนเป็นเขาเรียกว่าราชวงศ์ครับเป็นราชวงศ์ของเขาดังนั้น การค้าขายของคนไทยเนี่ยก็มีการแลกเปลี่ยนสินค้าต่างๆเหล่านี้ด้วยอาจจะอยู่ตามบ้านเก่าๆบ้านที่เป็นบ้านโบราณนะครับก็มีการประมูลเกิดขึ้นด้วยนะครับดังนั้นนี่คือด้านศิลปะนะครับโดยเฉพาะเครื่องปั้นดินเผา ด้านวิถีชีวิตครับ จีนได้ <coughs> ถ่ายทอดนะครับวิถีชีวิตของคนเช่นการประกอบอาหารโดยใช้กระทะผมบอกแล้วนะเวลาคนจีนจะย้ายบ้านทิ้งเขาจะต้องติดตัวไปทุกครั้งก็คือกระทะกับดินนะครับเพราะว่ากระทะเนี่ยเป็นการประกอบอาชีพเป็นการประกอบอาหารนะครับส่วนดินก็เหมือนกับเป็นดินที่เขาเหยียบทุกวันอ่ะเหยียบย่ำทุกวันจะได้ระลึกถึงนะครับแล้วก็อุปกรณ์ที่ใช้ในการทานอาหารก็คือตะเกียบนะครับ โอเค สุดท้ายนะครับจบที่ด้านวิถีชีวิตทีนี้มาดูงานก่อนครับ เหลือเรียนอีกครั้งเดียวเองนะครับประวัติศาสตร์นะครับจบแล้ว เด็กๆเห็นไหมครับ เด็กๆครับเห็นไหมครับ ข้อหนึ่งครับ
เห็นค่ะ
อารยธรรมอินเดียจีนเข้ามาในดินแดนไทยเดี๋ยวนักเรียน ถามตอบก่อนนะครับ ถามตอบก่อนนะครับอย่าเพิ่งเขียนนะเพราะเดี๋ยวครูส่งให้เขียนอยู่แล้วนะครับ อารยธรรมอินเดียจีนเนี่ยเข้ามาในไทยนะครับด้วยวิธีการค้าขายการเผยแผ่ศาสนานะครับแล้วก็มีการเข้ามาตั้ง ฐานและการเข้ามาติดต่อทางด้านการทูต นะครับ ใช่หรือไม่ใช่ครับ อินเดียกับจีนเนี่ยมาเผยแผ่ศาสนามา เผยแผ่ศาสนาเนี่ยด้วยการเข้ามาค้าขายแล้วก็เข้ามาติดต่อทางด้านการทูตใช่หรือไม่ใช่ครับถูกหรือผิด
ใช่ครับ ถูกครับ
ถูกหรือผิด
ถูกค่ะ
ถูกหรือผิดครับ ถูกครับเก่งมาก
ขโมย
ต่อไปครับโอ้ยตายละ
จากที่ตายหาแล้วเรื่องไป
มันเขียนไม่ได้ โทษทีครับเขียนไม่ได้อ่ะโอเคได้ละ <laughs> ไม่สวยเลย ข้อ2ครับเครื่องเทศเป็นสินค้าที่ชาวจีนนำมาค้าขายครับใช่หรือไม่ใช่
ไม่ใช่ค่ะ
ใช่หรือไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่
ใครแล้วจีนเอาอะไรมา
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ขายครับจีนเอาอะไรมาขาย
ไม่ใช่ค่ะ
จีนเอาอะไรมาขายครับ
ถ้วยเครื่องชาม
จีนส่วนใหญ่เป็นถ้วยเครื่องชามใช่ไหมครับไม่ได้เครื่องเทศนะ สินค้าที่ชาวอินเดียนิยมนำมาขาย ก็ได้แก่พรมเครื่องเงินใช่หรือไม่ใช่ครับ ใช่หรือไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่
ใช่หรือไม่ใช่ครับ
ใช่ครับ
ไม่
ใช่ครับเพราะว่าส่วนใหญ่เป็นพวกผ้าพรมแล้วก็เครื่องเงินนะครับของอินเดียดินแดนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ได้รับอิทธิพลศาสนาพราหมณ์ฮินดูจากประเทศอินเดียใช่หรือไม่ใช่ครับ ใช่หรือไม่ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับพราหมณ์ฮินดูไงครับจากอินเดียไม่ใช่
ครับ
แค่ศาสนาพุทธอย่างเดียวนะ พราหมณ์ฮินดูด้วยเวียดนามได้รับอิทธิพลศาสนาพุทธนิกายมหายานจากอินเดีย ใช่หรือไม่ใช่ครับ ใช่หรือไม่ใช่ครับ
ใช่ครับ
ไม่ใช่ครับ
ไม่
ไม่ใช่ครับเวียดนาม นะครับเวียดนามไม่ได้รับอิทธิพลศาสนาพุทธจากนิกายมหายานจากอินเดียนะครับ ข้อต่อไปครับนักเรียน แป๊บนึงนะ อันนี้มันเขียนไม่ได้ เอาตายแล้ว ขยับไม่ได้แล้ว ต้องแบบนี้แล้วอ่ะ อ่ะต่อเลยนะครับต่อไปครับ เมื่อกี้ <coughs> เห็นไหมเนี่ย แล้วก็นะอันนี้ถูก อันนี้ถูกอันนี้ถูก เอ้ยแล้วก็นะอันนี้ผิดข้อ2ผิด ข้อ5ผิด ข้อ4ถูกโอเคข้อ6การนุ่งโจงกระเบนเป็นวัฒนธรรมของอินเดียใช่หรือไม่ใช่
ใช่
ใช่ครับ
นะ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ใช่
ใช่ค่ะ
ใช่
ใช่
การใส่เครื่องเทศเป็นวัฒนธรรมของจีน
ไม่ใช่
ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่
การดื่มน้ำชาเป็นวัฒนธรรมของจีน
ใช่ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
การค้าขายในระบบบรรณาธิการเป็น
ใช่ครับ
ใช่
ส่วนหนึ่งของการค้าขายระหว่างประเทศ
ครับ ใช่
ใช่ไหมครับใช่
ใช่ค่ะ
จำได้ไหมที่ครูบอกว่าต้องส่งเครื่องราชบรรณาการไปให้จีนจนกว่าจีนจะพอใจจีนถึงจะทำการค้าขายด้วยนะครับกระทะเป็นวัฒนธรรมจากอินเดีย
ไม่ใช่
ไม่ใช่ค่ะ
โอเค โอเค เรียบร้อยนะครับ รอบนี้นะ เด็กๆครับเดี๋ยวคุณครูจะส่งหน้านี้ไปให้นะครับเดี๋ยวครูเคลียร์ก่อนนะครับเดี๋ยวส่งหน้านี้ไปให้นะ นักเรียนครับเปิดหน้ากล้องเปิดหน้าจอ
ใครกันทั้งหมดใช่ไหม
ถ่ายรูปหน่อยครับ เดี๋ยวถ้ามันตัดไปแล้วก็คือจบเลยนะครับนักเรียนมันเหลือเวลาอีก2 นาทีนะครับถ้ามันตัดแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเปิดหน้ากล้องให้หน่อยครับขอถ่ายรูปหน่อยครับนักเรียน เดี๋ยวครูสรุปด้วยนะแล้วก็ถ่ายรูปด้วยนะครับสรุปก็คือวัฒนธรรมจีนแล้วก็อินเดียเนี่ย ก็มีการแพร่หลายนะครับในสังคมไทยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแต่งกายเรื่องของอาหารเรื่องของเสื้อผ้านะครับเรื่องของวิถีชีวิตต่างๆนะครับ แล้วก็ ถือว่าเป็นสองประเทศที่ มีความผูกพันนะครับกับประเทศไทยเราแล้วก็กับวิถีชีวิตของพวกเรานั่นเองนะครับ ขอถ่ายรูปนะครับมองกล้องนะครับ1 2 3แป๊บนึงนะครับอย่าเพิ่งนะครับขออีกหน้านะครับขออีกทีนะครับเปิดอีกทีนะครับ ถ่ายรูปนะครับเปิดกล้องให้หน่อยนะครับ ทุกคน1 2 3 โอเค เด็กๆครับ ขอบคุณมากครับทุกคน See you next week นะครับ เจอกันสัปดาห์หน้านะครับ บ๊ายบายครับทุกคน รักษาสุขภาพครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวส่งงานไปให้นะครับ
สวัสดีค่ะ
<coughs> สวัสดีครับ